สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับภูผานำโชคนะคะ ทุกทุกๆท่านอ่ามื้อนี้นะคะมานะคะอยู่ที่วัดปู่ทุ่งฝนนะคะ แต่ว่ามาพอพอจับนะคะเนาะค่ะมาตามตัวเลขแนวทางต่อนะกันอีกนะคะ เพราะว่าในวันที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขแนวทางของประจำกับเขาศูนย์เก้าพอเพิ่นก็ให้วิ่งศูนย์กับเขานะคะเนาะวันนี้นะคะ มาตามต่อแนวทางว่าพอเพิ่นสิฟันเน้นเป็นตัวใดนะคะแล้วก็เด่นเลขวิ่งให้เป็นตัวใดนะคะกายพลาดเด้อค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เข้าไปติดตามรับชมรับฟังแนวทางนํกันค่ะ
อ้อ
อ่าสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะแฟนคลับทางช่องมาตามแนวทางเนาะพ่อเนาะ
หนึ่ง
ครับ
วันที่ผ่านมาเขาบ่พ่อ
เข้าเลขศูนย์เก้าล่างมาบริเวณ
เขาศูนย์เก้าล่าง
มันเข้าแล้วสุดนี่
โอ้พ่อแหงว่าได้ซื้อ
คือสูตรมันเข้าศูนย์เก้าเฮ็ดงวดนี้มันได้แปดสาม
โอ้
ส่วนนี้หาก่อนได้ศูนย์เก้าเนาะ
ได้ศูนย์เก้าเนาะพ่อเนาะ
อืมศูนย์เก้า
ครับ
สูตรนี้เฮ็ดได้แปดสามมันจะเข้าให้บ่
โอ้เขาสูตรสูตรนี่สูตรเดียวกันกับศูนย์เก้า
สูตรเดียวสูตรเดียวกันแหละอืม
ตัวเดียวกัน
อ๋อค่ะ
หาก่อนได้ศูนย์เก้า
ก็คืองวดประจำวันที่สิบหก
อืม
พฤษภาหกห้า
งวดที่ผ่านมาได้จะครูพ่อ
ผ่านมาได้เจ็ดศูนย์ศูนย์เก้ากับสองเก้าสามคู่
โอ้ได้สามครู
อืมได้แค่สามคู่แค่นั้นบ่พอ
วันนี้ได้สี่เด้
โอ้วันนี้ได้สี่
หกสาม
อันเอาเลขวิ่งก่อนพอเลขวิ่งยังก็พอ
วิ่งสามลองเจ็ด
วิ่งสามลองเจ็ด
วิ่งสามเด่นสามร่องเกต
เด่นสามลอง
วิ่งวิ่งนี่บนล่างมาพอ
เด่นสามลองเจ็ด
ค่ะเดี๋ยวเด้อพอเด้อเขียนก่อน วิ่ง
สาม
บนล่าง
เจ็ด
เด่นสามรองเกต
อืมพ่อจับคู่ไว้แล้วนะพ่อ
จับคู่นี่มีหกสามศูนย์สามเจ็ดศูนย์แปดสาม
โอ้ถือว่าพ่อพ่อเพิ่นจับคู่ไว้แล้ว
อ๋อคือว่าพอพอเฮ็ดเฮ็ดมาให้แล้วแล้วพอเนาะ
เออเห็นแล้วที่สี่คู่
ฝันไปพ่อปกติพ่อฝันพ่อ
ครับ
ฝัน
ฝันแม่นเด้
ฝันขึ้นมันจำบ่ได้อันจำได้แต่หน้าแต่ว่าเลขจำบ่ได้มันคนหลายโพด
ฝัน
คนคนนี่สิจำจับหอนนาคนั่นล่ะเลขสิอยู่หอนนาคนั่นล่ะ
อื มฝัน
นาค ก็บ่ใหญ่บ่น้อยพอดีงามน่ะเขาดีมาถ้าจำเลขบ่ได้บัดนี้เขาเจ้าอ่านให้ฟังอยู่เลขอยู่อยู่หอนนาคน่ะ
โอ
อยู่หอพญานาคน่ะ
อืม
้ โอ้ครับครับ
ทั้งนี้คนก็หลายโพดเนาะในความฝันเขาก็
โอ้แต่ว่าจำอ่ะคือเจ้า
รู้สึกผมเมื่อขึ้นมาจำเลขบ่ได้เลย <laughs> เสียดายว่าซั่น
ฝันใหม่เด้อพ่อเด้อ
แต่ว่า
เพิ่นฝันแม่นเด้อพอจำฝันแม่น
ฝันใหม่ฝัน ครับฝันใหม่เด้อพ่อเด้อคันว่าฝันเห็นนาคนี่มันอยากแม่นเด้พ่อ
แม่นอยู่เพิ่นเป็นก็บ่ใหญ่เด้ครับผู้ผู้ผู้ที่จับไม้เฮาเบิ่งนั่นเป็นสองรองมานี่บ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
งามๆเลขเขาเจ้าก็อ่านให้ฟังอยู่เด้ผมเมื่อขึ้น
อื ม ครับ
อืม
มาโอ้
ให้ว่าเป็นเศียรเป็น
ลืม
ให้ว่าคือจะคือเจ้าอ่าอ่านอ่านตัวเลขให้ฟังอยู่แต่
เศียรนาคแม่นบ่ครับ
อ๋อก็อ่านอยู่หัวเพิ่นน่ะอ่านอยู่
พอจำบ่ได้
อยู่อยู่อยู่อั่น
หัวนาคนั่นล่ะ
อืม
อยู่เสียนนาคน่ะเขาเจ้าเดขึ้นมาเขามีสิเลขพร้อมบ่ใหญ่บ่
ครับ อยู่เศียรเพิ่น
ค่ะ
น้อยดอกงามๆ
อื
ค่ะ
หัวนาคเพิ่นงามๆเสียดายว่าซั่น
ม เลยจำบ่ได้ติพ่อ
เสียดายเลข
ครับ
แต่มันจำได้ใครอยู่
อืม
อันนี้ที่พ่อจีหายนี่ก็เป็นชุดบนล่างแมันบ่คะพ่อ
บนล่างสี่คู่นี่บนล่างเลยนะ
จ้ะสี่คู่เนาะพ่อเนาะ
เออ มีหกสาม
เดี๋ยวเด้อพ่อเด้อ
ให้ว่าเล่นบนเล่นล่างได้แม่นบ่พ่อ
เออบนล่างได้หกสามศูนย์สามเจ็ดศูนย์แปดสาม
จ้ะหกสาม
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์แต่กลับผม
เจ็ดศูนย์แปดสาม
แปดสาม
บนล่าง
เลขมีสี่คู่
กลับน้ำเนาะพ่อเนาะ
อืม
กลับด้วยกันไว้นะครับ
ค่ะกลับกลับไปกันน้ำเนาะพ่อ
ที่ที่ศูนย์ประกับคือแปดสามตัวเดียวห้าก้อนประกับเป็นศูนย์เก่า
อืม
อืม
ตรงเป๊ะเลยนี่เฮ็ดได้บอกได้เลย
ก็ถือว่าเข้าเลยแหล้วเนาะพ่อตรงเป๊ะเลยเนาะ
เข้าศูนย์เก่าเสียดายว่ากันว่า
ค่ะ
เลขมันแปดเก้าศูนย์เนาะมันนี้แปดเก้าศูนย์มันมาเข้าใส่กันศูนย์เก้า
ค่ะพ่อ
วันนี้เลขที่มาหนึ่งสองสามที่มาหนึ่งสองสามแล้วเขาเฮ็ดมันมันเป็นเด่นสามร่องเจ็ด
ค่ะพ่อ
มันเข้าได้เราได้มา
ก็เลขพ่อก็สี่คู่ แต่ว่าจะจับไปเล่นได้เทิงล่างเทิงบนได้เลยบ่ถือว่าหลายสำหรับผู้งบน้อยก็โอเคเลยล่ะพ่อ
พ่อนี่พ่อมีตัวมักแล้วบ่พ่อในสี่คู่นี่มักตัวใดพิเศษ
มัก มักนี่วะ
ค่ะ ในสี่คู่
ที่ที่คู่นี่มักเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
มักศูนย์เจ็ดหลาย
อืมเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
อืม มักตัวเดียวอยู่เนาะพ่อเนาะ
แต่เขาก็เล่นเบิดสุดมันน่ะ
อืม แต่ว่าแต่แต่ว่า
อืมแต่ว่าแต่แต่ว่าความมักความชอบส่วนตัว
มักสอบส่วนตัวคือมักเจ็ดศูนย์
มักเจ็ด เจ็ดศูนย์นี่
ค่ะ เอาพี่น้อง แต่ว่าเขาก็เล่นเบิดชุดนะคะเนาะแต่ว่าพ่อเพิ่นมักเจ็ดศูนย์
อืมเบิดสุด
อืม เลขพ่อบ่หลายตัว
สี่คู่
แต่ก็น่าลงทุนสำหรับผู้งบน้อยก็โอเคเลยล่ะ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะ
ให้พ่อเลาจับก็ได้
อันไหน
พ่อจับกันพ่อจับ
เลข
ครับจับพ่อจับตัวนี้ล่ะตัวตัวที่เฮ็ดแล้วนี่ มันจั่งชัดให้พ่อจับ
โอ้ ที่ที่ให้จับคูณวะ
บ่ค่ะยกขึ้น
บ่ให้พ่อจับ
โอ้จำยกขึ้นวะ
เออจับใส่กล่องให้นะพ่อตั้งตั้งใส่กล่อง
จับใส่กล่อง จำใส่กล่องสิเท
ครับ
ได้บ่
ได้ได้ครับได้
อืม
ยกขึ้นอีกจักหน่อยก็ได้พ่อ
มันเป็นมันเป็นเลขสี่คู่เนาะ
ยกยกขึ้นอีกจักหน่อยพ่อ
เลขสี่คู่
เออครับโอเค
เออเอาพี่น้องเอาชัดเจนนะคะ เนาะพอจับให้แล้วนะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ
แคปหน้าจอไว้ครับ FC เรา
ก็มีนะคะ
โอ้
บนล่างนะคะพร้อมตกกลับนะคะเนาะในวันที่ผ่านมาเลขของพ่อจำนะคะกับเขาศูนย์เก่าเนาะพอเนาะ
อ่าศูนย์เก้า
ค่ะในวันที่ผ่านมาพอเฮ็ดได้สามคู่นะคะ
อืม
แต่วันนี้เฮ็ดได้สี่คู่เนาะพอเนาะก็ตามแนวทางตัวเลขเด้อค่ะพี่น้องค่ะพอเพิ่นเฮ็ดได้นะคะก็มีหกสามศูนย์สามเจ็ดศูนย์แล้วก็แปดสามนะคะ แล้วก็เลขวิ่งนะคะ บนล่างนะคะ วิ่งเด่นสามล่องเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะลองพิจารณาเบิ่งในงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งพอกับมาน้กันเนาะพ่อเนาะ
ตามกันมักศูนย์วิ่งศูนย์
เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับ
อืม
FC เราครับไว้เพื่อเป็นแนวทางอ่าจับฉลากกินแบ่งงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม65 นะครับ
ฝันอยู่เนาะพ่อแต่ว่าจำบ่ได้ติพ่อว่าตัวหยัง
จำความพันจำได้
โอ้เสียดายนะพ่อ
เวลาความพันนี่
เออสิมาหาพ่ออีกโค้งสุดท้ายมาเอาความฝันพ่อเพราะว่าความฝันพ่อก็แม่นนะพ่อ
อ่า มื้อเฮือนี่ก็บุญบ้านวันพุธมาโลดเพราะว่าสิได้
โอ้
สิได้บูชาปู่ขวัญลำถวายเพิ่นวันที่ 11
โอ้ วันที่สิบเอ็ด
มื้ออื่นมื้อเฮือน่ะ
ค่ะ
ต้องมื้อเฮือ
สิสิอั่นเฮ็ดพิธีหยังก็พ่อ
บุญเบิกบ้านเฮา
บุญเบิกบ้านอืม
เออบุญเบิ่นบุญเบิกบ้านบุญเลี้ยงบ้านบุญเบิกบ้านเอาพอว่างเลยก็ได้พ่อบัด
บุญเบิกบ้าน ก่อน ลำถวายปู่ธรรมดา
ค่ะรำถวายปู่สิสิมีการขอเลขขอหยังเพิ่นอยู่บ่พ่อ
ครับ
ปู่เพิ่นสิบ่ให้อยู่บ่ ส่งบ่
เออ
<laughs> สิบ่ให้อยู่บ่เนาะปู่เนาะ
เพิ่นสิบ่อันนี้เฮาอยู่บ่ติพ่อเนาะครับเพิ่น
ปู่เพิ่นสิบ่ให้อยู่บ่ปู่เพิ่น
ครับ
ค่ะก็มัก70นี่แหล้วเนาะพ่อเนาะ
เจ็ดตัวนั่นน่ะ
ค่ะ
อืม
ว่าพี่น้อง
มันมาหลักร้อยมาหกได้หมด
หลักร้อยหกบ่พ่อเอ้าเดี๋ยวเขียนให้พี่น้องเพิ่นนำก่อนหลักร้อยได้หก
หก
วันที่ผ่านมาหลักร้อยพ่อเขาบ่พ่อ
หลักร้อยมันเข้าหก
อืม
งวดนี้ได้หกตัวเก่าหลักร้อยหก
ได้ได้หลักร้อยหกแล้วพ่อเนาะ
อืมแต่ตัวกันไว้คันคันที่เว้ามันคือหกสี่สาม <coughs> เลขน่ะ
โอ้หลักร้อยได้สามตัวบ่
หมอ
โอ้เลขสามตัว
มาทั้งสองชุดมันละหกสี่สามตัวกันทั้งมันน่ะหกศูนย์สาม
อืม
หลักร้อยได้หก
ร้อย
อืมหกสี่สาม
วันนี้เลขสามชุดสามตัวพ่อบอกได้หกสี่สามนะ
เออ นั่นล่ะเฮาเฮาก็จันจับนี่เป็นเลขสี่ห้าคู่คนบ่มันมีสี่สามศูนย์สามหกสามบ่ลองเบิ่งดูหกสี่สามหามเขา
อืมนี่คือเลขสามตัว
ตัวเดียวบ่
สามเดียวตัวเดียวหกสี่สามนั่นล่ะ
อืมก็คือเลขสามตัวว่าง่ายเลย
สามตัวหกสี่สาม
อืม
เอาพี่น้องเนาะค่ะเนาะพอเพิ่น
ถือว่าเน้นเลยนะพ่อตัวเดียวด้วยดิหกสี่สาม
เน้นมักสามเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
สามมา
มักสามเนาะพ่อเนาะหกสี่สามอ๋อคือบ่มีในชุดนี้พ่อ
บ่ได้ลง
มักหกมักสามแต่พร้อมเรามักสี่เรามาใส่เราว่า
โอ้
ได้จัด
แถมแถมไป
เออ
ตัวแถมตัวมักตัว
เออคือ
เขียน
พิเศษ
เอาสี่มาใส่
คันเขียนครบชุดนั่นก็คือสี่สามแหล้วเนาะนี่เนาะ
ครับอืม
อืมอ่ะอ่ะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะ
ครับ
โอ้สามตัวนั่นหกสี่สาม
หลักร้อยหกนะคะ พอเพิ่นมักหกสี่สามนะคะสำหรับเลขชุดสามตัวนะคะ เนาะแคปหน้าจอนะคะ เป็นแนวทางเด้อค่ะ ไว้หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เนาะ
หกสี่สาม
ค่ะกะมื้อนี้นะคะ ถ้ามักถ้าชอบนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานนะพี่น้องเนาะก็มานํกันสามช่องนะคะแล้วก็ช่องวิไลให้โชคนะคะกับคุณพ่อของฉบาเองนะคะเนาะแล้วก็ช่องภูผานำโชคนะคะแล้วก็ฉบาพารวยนะคะ พี่น้องคะฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานในเด้อค่ะ พี่น้องคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณอีพอเด้อค่ะ ที่แบ่ง
อ่า
ครับขอบคุณครับพ่อครับ
ปันแนวทางเนาะพ่อเนาะ
โชคดี
ครับขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีทุก
ครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
คนทุกคน
ครับ
โชคดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ